ครับอีกสักครู่นะครับแล้วก็จะได้ทำพิธี ขอขมา ให้ลูกนาคของเราได้ขอขมาพ่อแม่
มันมีลูกน้อยแล้วเรา อันนี้มีแล้วกัน เออมีลูกน้อยอย่างคนอ่ะ เออ มันก็ประมาณน่ะสองสามสี่เดือนนี่
ครับ ตอนนี้เวลา เดี๋ยวแป๊บนึงครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงด้านหน้านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นะครับขยับตัวหน่อยครับขยับออกหน่อยเดี๋ยวให้ลูกนาคมานั่งตรงนี้แล้วก็เอาผู้ปกครองมาทำพิธีขอขมา ต่อพ่อแม่ตรงนี้นะครับทีละห้ารูปเนาะทีละห้ารูปนะครับ เอาตรงนี้หลบนิดนึงนะครับอันนี้ดอกไม้ของใคร ของใคร ไม่เกี่ยวเนาะเอาตรงนี้ก่อนนะครับ หลบข้างๆไปก่อนนะครับ อ่านรายชื่อ นะครับตอนนี้ ผู้ปกครองที่อยู่ตรงนี้นะครับขอตรงนี้นะครับถอยรถออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้ลูกนาคมาข้างหน้านี้ครับถอยออกไปก่อนนะครับเอาบาตรและจีวรไปด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกนาคครับ ดูผมนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าลุกมาตรงนี้เลยครับ ลุกมาตรงนี้เลยลูกมาเลยครับ เอาดอกบัวมาด้วยครับจะได้ทำของขมาพ่อแม่ เอาเฉพาะดอกบัวครับของไทยทานตรงนั้นเดี๋ยววางตรงนั้นก่อนเดี๋ยวได้ถวาย นะครับดอกบัวอย่างเดียวนะครับ นั่งเรียงแถวครับนั่งเรียงแถวหันหน้ามาทางนี้ครับ หันหน้ามาทางนี้ก่อนนั่งเรียงแถวห่างๆหน่อยลูกขยับมาทางนี้ลูกนะนั่งนั่งตรงนี้ลูก ขยับมานี่นี่ นั่งให้ได้อ่า นะครับ นั่งไม่ต้องติดกันครับไม่ต้องติดกันห่างหน่อยเออ เอาดอกบัววางไว้ก่อน กลับหลังหัน กลับหลังหันแล้วก็กราบพระสามครั้งกลับหลังหันลูก กลับหลังหันครับ กราบพระสามครั้ง ครับพร้อมกันอัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลี นะครับอ้าวกำลังหันมาที่เดิม นั่งให้เสมอกันลูกนั่งให้เสมอกันนะครับเดี๋ยวจะได้สวยๆลูกนั่งให้เสมอกัน ไม่ต้องตีกันมากนะไม่ต้องตีกันเดี๋ยวแม่เราจะได้สะดวกนะครับ อ้าวใครเป็นผู้ปกครองของทั้งห้าคนนี้ ถือ ไตรจีวรนะครับแล้วก็บาตร ครับไตรจีวรบาตรนะครับ ลูกนาคนั่งสบายก่อนนั่งตามสบายก่อนให้พ่อแม่มาข้างหน้าก่อนนะครับ นั่งตรงมา พ่อกับแม่ก็ได้นะครับถ้ามีพ่อกับแม่มาคู่กันเลยนะครับอ่า
นี่ครับพี่ครับพ่อผมจะถวายไม่ไม่ทราบว่ารูปไหนได้ยังไงเรียกเรียกให้หน่อย
อ๋อ
พ่อผมนั่งนี่แต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
ได้ได้ได้ ไม่ไม่รู้รูปไหนยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวถาม จะถามหลวงพ่อหรือ
ได้ได้
ถามอาจารย์นนท์เลยก็ได้ว่ารูปไหน
ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหลวงพ่อบอกให้นั่งยาวจะได้ถ่ายรูปจะได้ติดพระด้วยนะครับ ขยับถอยนิดนึงเดี๋ยวจะให้ลูกนาคนั่งใหม่นะครับเอาลูกนาคนั่งแถวยาวตรงนี้ลูกนั่งแถวยาวมาทางนี้เดี๋ยวพ่อแม่จะได้อยู่ตรงนู้นไหว้มาทางนี้นะครับ อ่าลูกนาคมาทางนี้ลูกตรงนี้อ่าครับผมแม่ถอยแป๊บนึงนะครับขยับมาทางนี้นะครับอ่าลูกนาคขยับมาทางนี้ลูก อ่า ช่างภาพตรงนี้เตรียมนะครับช่างภาพอยู่ตรงนี้จะได้ถ่ายได้ อ่านั่งยาว อ่า อัพ นะครับ อ่าหันหน้ามาทางนี้นะครับ อ่า อ่าพ่อแม่นาค พ่อกับแม่ของนาคนะครับอ่าขยับไปตรงเอาเด็กน้อยลูกนาคครับขยับไปสักนิดหน่อยครับอาจจะได้ พ่อแม่เราจะได้นั่งได้ครับขยับไปอีกนิดนึงนะครับขยับไปอีกลูก ครับขยับไปอีกลูก ครับฟังผมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งมอบนะครับ ขยับก่อนให้จัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ น่านะครับ
แต่ว่ากายกรรมไม่ใช่กรรมเหรอ
ครับผมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับฟังผมก่อนนะฟังผมก่อน อ่าลูกหน้า ถือดอกบัวขึ้นพนมมือ ว่าตามผมนะครับ ว่าตามผมนะครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
ดังๆเสียงดังๆ
กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือมิได้มิได้แกล้งก็ดี ขอท่าน จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเท่า เข้าสู่นิพพานนปัจจโยโหตุ กราบลงพ่อแม่หนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือนะครับพนมมือไว้ เก็บรูปแป๊บหนึ่งน้องถ่ายรูป
ก้มไว้ก้มไว้ก่อนก้มไว้ก่อนก้มไว้ก่อนก้มหลังไว้
ลงไปก่อนลูกให้ช่างภาพเก็บภาพก่อนนะ อ่าโอเคครับ แล้วก็รับลองขึ้นครับ อัญชลีอ่าแล้วก็รับบาตรจีวรจากพ่อแม่ยื่นมือไปครับยื่นมือไปอ่า นะครับยื่นมือไปรับบาตร อ่ารับบาตรรับจีวรจากพ่อแม่ นะครับถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็พ่อแม่กลับเข้าสู่ที่แล้วก็ลูกนาคกลับเข้าไปสู่ที่เดิมครับนั่งที่เดิม อ่าค่อยๆถือไปครับพ่อแม่ช่วยออกไปก็ได้ครับมาช่วยถือให้หน่อยนะครับ อ่า ลูกนาคคนเล็ก ก่อนคนไหน ก่อน ก่อนคนไหนชื่อก่อนหลวงพ่อเรียก อ่าก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่า อ๋อ ออยที่เหลือให้ก็อยู่ปกติหรอครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ ถึงอ่าตรงไหนอีกห้ารูปครับหนึ่งจากไหนเมื่อกี้อันนี้หรือยัง อันนี้แล้วก็นอนอาไปหนึ่งสองสามสี่สี่รูปครับตรงนั้นมีแล้วหนึ่ง นะแปลที่หลวงพ่อนะครับ เอาดอกบัวไปด้วย นะครับ แล้วก็พ่อแม่ อื่นๆก็เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้พ่อกับแม่ แล้วญาติพี่น้องด้วยก็ได้นะครับ หรือว่ามาทำบุญร่วมกัน นั่งให้ได้ระยะนะครับอ่า ครับขออนุญาตพี่เลี้ยงช่วยจัดให้หน่อยนะครับ ผู้ปกครองไปด้านหน้านะครับด้านหน้าลุกหน้า ครับรู้ระยะห่างกันนะครับสักศอกหนึ่งนะครับ นะครับ ดูระยะ ดูหน้าตักเข่าเราให้เสมอกันนะลูก นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวฟังผมนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับตอนนี้จัดเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ พร้อมหรือยังมาครบหรือยังแล้วคนนี้ไปไหนครับหลวงพ่อ อ๋อกำลังมาสักครู่นะครับ อาจีวรด้วยนะครับอ่าดูเรื่อง จะเริ่มครับบาตรจีวร ขอขอเก้าอี้ตัวหนึ่ง สักครู่นะครับ อ่า พร้อมแล้วพนมมือกราบลงหนึ่งครั้ง เข้าไปใกล้ๆลูกเข้าไปใกล้ๆลูก กราบลงหนึ่งครั้งแค่เพิ่งนะกราบไปก่อนนะลูก อ่ารอ อ่ารอกับผมให้สัญญาณลูกนะครับ โอเคแล้วนะครับ อ่า อัญชลี วันทา อัญชลีครับแล้วก็ขยับเข้าหน้านิดนึงขยับเข้าไปหาพ่อแม่ของเราแล้วก็ยื่นมือเข้าไปรับบาตรรับจีวรอ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้กล่าวเลย <laughs> ขอโทษทีครับแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะกายกรรมสาม ดังๆนะครับ วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือไม่ได้แกล้งก็ดี ขอท่าน จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเข้า สู่พระนิพพาน นะ นปัจจโย โหตุ ครับแล้วก็ ยื่นมือนะครับ ยื่นมือไปรับอาจีวรนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างก่อนนะลูกนะ โอเคครับ อ่า อ่าแล้วก็ ลุกขึ้นกลับไปที่ของเรานะครับถือบาตรจีวรให้ดีนะครับอ่าระวังจะตกพรุ่งแรงมันจะดังนะครับ เอาต่อไปอีกห้า ห้าคน นะครับนะ อ่า <laughs> บาตรจะนี่ด้วยกัน นะครับอีกห้าคนนะครับตามมาเลยนะครับเหลือกี่คนครับ ออกมาหมดเลยมาหมดเลย มาหมดเลย อ่าตามมาเลยครับอ่า อ่ามาหมดเลยนะครับยืนแถวแล้วครับนั่ง นะครับแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กๆนะครับก็ ขยับตามมานะครับในสุดก็เข้ามาก่อนนะครับในสุดเข้ามาก่อนดูลูกหลานของเรานะครับในสุดเข้ามาก่อนแล้วก็ตามมา ตามกันมานะครับ พ่อแม่มาด้วยได้ก็ได้นะครับพ่อแม่พ่อแม่ตายายนะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ นะ อ่า เมื่อบ่อยเอาไปห้องทุนซ่า นะ ฮะ เราหน้าเมื่อบ่อยทุนซ่าเลย ปูรีบ้างยากนะ เราเท่ไปแล้วเดียว ครับสักครู่นะครับ อ่าตรงนี้เก็บรูปก่อนนะครับ เห็นได้ไงอยู่ อ่า ได้ไงนะ เอาเอาเอา แป๊บนึงนะครับ อ่าส่งให้น้องปอนหน่อย ส่งให้ตามนี้นะครับ สักครู่นะครับนั่งให้ดีนั่งให้ดี เอาแม่อุ้มบาตรไว้นะครับอุ้มบาตรจีวรไว้ อ่าอัญชลี ที่จริงต้องกล่าวก่อนนะครับแล้วค่อยกันหมอบกราบไหว้ ว่าตามนะครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี หรือไม่ได้แกล้งก็ดี ขอท่าน จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานนปัจจโยโหตุ อ่าแล้วก็ก้มกราบครับก้มกราบหนึ่งที กราบลงครับกราบไว้ก่อนนะลูกกราบไว้ก่อนเดี๋ยวกราบค้างไว้ก่อนครับกราบค้างไว้ก่อนเก็บรูปแป๊บหนึ่งนะครับกราบค้างไว้ก่อน อ่าอัญชลี นะครับ วันทา อัญชลีแล้วก็ขยับเข้าไปยื่นมือรับบาตรรับจีวรขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปรับบาตรรับจีวรรับไว้ก่อนค้างไว้ก่อนนะครับขยับเข้าไปเอามือยื่นไปรับบาตรรับจีวรเออยื่นไปเอามือยื่นไปรู้เดี๋ยวบาตรเขาจะให้เองอ่าแล้วก็มองพ่อแม่อ่า <laughs> โอเคเรียบร้อยครับอ่ารับบาตรรับจีวรมานะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ อ่าลุกกลับไปนั่งที่เดิมของเรานะครับ มีใช่ไหมครับ มีอีกไหม ตอนนี้มีอะไรครับ นะครับตอนนี้พิธี นะครับขอขมาพ่อแม่ก็เป็นที่อันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็จะนั่งรอสักพักหนึ่งครับรอหลวงพ่ออุปัชฌาย์มานะครับเมื่อหลวงพ่ออุปัชฌาย์มาปุ๊บเดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ทำการบรรพชาสามเณรลูกนาคของเรานะครับ จะได้บรรพชาเป็นการสืบต่อไปนะครับตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็จะมีเจ้าภาพพิเศษนะครับที่หลวงพ่อท่านได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นพิเศษซะหน่อยนะครับเป็น นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ ร้อนไหมครับไม่ร้อนเนาะ ไม่ร้อนนะครับผมก็เริ่มสบายสบายแล้ว ต่างจากเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ช่วงที่เราแผ่นี่ร้อนมากเลย พอขึ้นได้มานั่งข้างบนนี้ปุ๊บทุกอย่างก็จะเริ่มคลายลงเย็นนะครับเย็นสบายสบาย จากนี้ไปเราก็รอก่อนนะครับนั่งรอสักครู่ก็คงไม่นานนะครับก็คงจะมา แล้วก็
คำแซนเกี่ยวกับ
นิมนต์นะพระคุณเจ้า วัดหนองคำที่หลวงพ่อท่านได้นิมนต์ไว้นะครับ
คำแซนเกี่ยวกับ ไปยิงไงเออพันนี้ไปไก
มานั่ง
ไปไกลกันตอนนี้ครับ
ให้
ไปเสียง
ท่านสาธุชนได้
บ่ายไปเสียงนั่นเลย สาร
ชื่นชมบารมี
กะงีกะทุซูน กะทุซื้อกะงีกะต่อต่อเลยแต่ว่าโม
วันนี้ปีนี้ วัดเรามี ด้วยกันหลายรูปนะครับ